ส่งกำลังใจให้ ไรเตอร์สแว็กเกิล ได้ด้วยการกด Super Thanks และกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ไรเตอร์สแว็กเกิล มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปอีกได้นะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่รัก รักนะคะ ตอนที่สาม คู่กัน นี่เป็นอีกวันที่หมอเจตต้องถอนหายใจแต่เช้า ไม่ใช่เพราะไม่พอใจหม่อมย่าทั้งสามคนหรอกนะ แต่เป็นเพราะจิตใจที่ไม่ยอมสงบลงเสียทีต่อเหตุการณ์ร้ายที่พบเจอมาสักพัก คุณเจต้องพักงาน ย่าไม่ให้ไปทำงานด้วยสภาพจิตใจแบบนี้หรอกนะ หม่อมย่ากรองทองกล่าว ขณะที่กำลังรับประทานอาหารเช้าด้วยกัน ใช่ค่ะ คุณเจไปพักผ่อนเถอะให้หายดีก่อน แล้วค่อยมาทำงาน หม่อมย่ากลิ่นจันเสริมอีกคนด้วยความเป็นห่วงหลานชาย พรุ่งนี้ชายปลัดกับคุณพีรวิทย์ก็กลับมาแล้ว คุณเจไม่ต้องกังวลเรื่องงานที่โรงพยาบาลเลย หม่อมย่าซ่อนแก้ว รู้ว่าหลานชายห่วงงานเลยย้ำเตือนเรื่องที่ผู้ให้กำเนิดทั้งสองคนกำลังจะกลับมา หม่อมย่าครับ ผมไม่เป็นอะไรครับ ถ้าผมไม่ได้ไปทำงาน คงจะคิดมากกว่านี้ อินิกมาถอนหายใจให้ตัวเองที่ไม่สามารถจัดการต่ออารมณ์ของตัวเองได้ไว แต่การที่เขาทำแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่ถูก เรื่องเลวร้ายเพิ่งจะเกิดขึ้น เขาจะทำใจได้ไวขนาดนั้นได้อย่างไร ในเมื่อมันคือความเป็นความตายของคนในครอบครัวที่เขารักมากที่สุด คุณเจตฟังย่าเถิด ย่าเป็นห่วง ไปพักผ่อนที่เกาะวรพัฒน์ของตระกูลเรา ที่นั่นเป็นเกาะของชาวประมง เขตวังเก่า เงียบสงบ อยู่กันอย่างเรียบง่าย คุณเจตจะได้มีเวลาพักรักษาหัวใจ คนที่นั่นต้องการหมอด้วย ถ้าคุณเจตไปก็เหมือนได้ไปทำงานอาสานะ หม่อมกรองทองที่รู้ใจหลานดี ยื่นข้อเสนอ ซึ่งนั่นทำให้หม่อมหลวงเจตพิพัฒน์ลังเลใจว่าควรจะไปดีหรือไม่ เพราะตอนนี้เขาไม่สามารถทำการผ่าตัดได้เหมือนเคย ของมีคมหล่นลงพื้นทันทีเมื่อมือหนากำลังลงมีดกรีดที่เนื้อบริเวณหน้าอกของคนไข้ พันเหงื่อของหมอเจตก็แตกพลั่กมือสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ แค่เพียงนึกถึงเหตุการณ์ในห้องผ่าตัด หัวใจก็เต้นแรง หายใจแทบไม่ทัน หมอเจตมีอาการหนักขนาดนี้ แต่ก็ยังฝืนร่างกายตัวเองจะไปทำงานในวันนี้ให้ได้ จนแล้วจนรอดก็มาถึงโรงพยาบาล แต่ดีที่วันนี้เป็นการสอนนักศึกษาแพทย์ไม่ใช่การรักษาคนไข้ ยกตัวอย่างเคสนี้นะครับ ที่เด็กมีภาวะหัวใจขาดเลือดตั้งแต่กำเนิด หม่อมหลวงเจตพิพัฒน์ยืนบรรยายเคสคนไข้ให้นักศึกษาแพทย์ฟังอย่างผู้ที่มีความฉลาดปราดเปรียวน่าเชื่อถือ สมกับที่เป็นอินิกมาสายเลือดบริสุทธิ์สติปัญญาดี อีกทั้งรูปร่างหน้าตาก็ดี พละกำลังก็มหาศาลในจะกลิ่นฟีโรโมนที่แพร่กระจายไปทั่วห้องนี้ มันทำให้ทุกคนสนใจฟังเขาอย่างไม่ต้องสงสัย แม้แต่อัลฟาก็ยังต้องยอมสยบให้กระทั่งการบรรยายจบลง หมอเจตก็ลงไปทานข้าวที่โรงอาหารของโรงพยาบาล เพื่อรอเข้าเวรตอนเย็น อัลฟาเพื่อนสนิทยังหมอนภพก็เดินเข้ามาทักทาย ไงคุณเจตสีหน้าโอเคขึ้นนะ คุณเจตอะไรของนาย หยุดเลย อ้าว คนที่มียศหม่อมหลวงนำหน้าชื่อก็ต้องเรียกคุณสิณภพหยอกเย้าด้วยรอยยิ้มทะเลน อย่ากวนนะภพ ฉันไม่แกล้งแล้วเพื่อน แล้วเป็นยังไงบ้างโอเคแน่แล้วนะฉันจับมีดผ่าตัดไม่ได้วะรู้แล้วล่ะเห็นพยาบาลคุยกันอยู่ในกลุ่มข้อความมีแต่เรื่องนี้หมอเจตพยักหน้ารับรู้และไม่แปลกใจเลยสักนิดกับสิ่งที่ได้ยินเขามักตกเป็นประเด็นในสังคมโรงพยาบาลตลอดอยู่แล้วหรือฉันต้องไปพักจริงๆวะพบเป็นหมอศัลย์แต่จับมีดผ่าตัดไม่ได้แล้วฉันจะทำยังไงนั่นไงนายก็ได้คำตอบของนายอยู่แล้วไงเพื่อนไม่เห็นต้องถามใครเลยถามใจตัวเองนั่นแหละถูกต้องที่สุดแล้วหมอนภพวาดแขนกอดคอหมอเจตพลางส่งยิ้มอบอุ่นเป็นกำลังใจทำให้ผู้รับยิ้มตอบรับราวกระจกสะท้อนหมอ ซี วี ที ในโรงพยาบาลเรามีตั้งสามคนนะเจนายไม่ต้องกังวลไม่มีนายโรงพยาบาลก็ไปต่อได้ขอบใจนะพบวันนี้หมอเจตจึงได้คำตอบเขาตัดสินใจขอลางานทว่าระยะเวลานั้นเป็นไปตามความประสงค์ของคุณย่ากลองทองผู้ที่ยังมีส่วนร่วมบริหารโรงพยาบาลเจตพิพัฒน์จากโรงพยาบาลเพื่อไปพักใจที่เกาะวรพัฒน์ซึ่งตระกูลวรพัฒน์สิริชยกุลเป็นเจ้าของและได้ให้นายหัวสิชนเป็นผู้ดูแลรวมถึงสามารถให้ชาวบ้านที่ไม่มีที่อยู่อาศัยมาอยู่และประกอบอาชีพที่นั่นได้โดยไม่เสียเงินสักบาทเพียงแค่ต้องดูแลเกาะแห่งนี้ให้ดีเท่านั้นท้ายเกาะจะมีบ้านที่เป็นวังเก่าหลังใหญ่สไตล์ชิโนโปรตุกีสซึ่งจะเป็นที่พักของหมอเจต เสียงเรือเฟอร์รี่ทะยานไปในทะเลงามสีฟ้าใสอย่างรวดเร็วเพื่อไปยังเกาะจุดหมายปลายทางกว่าสองชั่วโมงที่เจตพิพัฒน์ใช้เวลามาถึงที่นี่โดยขับเรือมาเองเสียด้วยซึ่งเรื่องแค่นี้ไม่เกินความสามารถอินิกมาอย่างเขาเลยสักนิดเมื่อถึงฝั่งร่างศูนย์กระโดดลงจากเรือสะพายกระเป๋าเป้ที่มีเสื้อผ้าและของใช้ที่จำเป็นมาไม่มากเขาเดินขึ้นฝั่งไปโดยมีนายหัวสิชนคอยต้อนรับอยู่กับลูกน้องอีกสองคนสวัสดีครับคุณเจตพิพัฒน์ผมสิชนครับเป็นผู้ดูแลของที่นี่จำผมได้ไหมครับผมเคยเจอคุณเจตพิพัฒน์ตอนคุณยังเด็กมากเลยครับสวัสดีครับคุณลุงสิชนเรียกผมเจตเฉยๆก็ได้นะครับผมจำคุณลุงได้ครับยังหนุ่มเหมือนเดิมเลยคุณเจตเอ้ยอย่าพูดเอาใจคนแก่เลยครับ <laughs> ผมพูดจริงนะครับเรียกผมเจตนะครับคุณลุงอ๋อผมเรียกคุณเจตเถอะครับครอบครัวคุณเจตมีพระคุณต่อผมมากผมพูดอย่างนั้นกับคุณเจตไม่ได้หรอกครับแค่คุณเจตเรียกผมว่าลุงก็บังอาจจะแย่แล้วคิดซะว่าผมเป็นลูกเป็นหลานเป็นคนในครอบครัวของคุณลุงศรีชนเถอะครับอย่าคิดอย่างนั้นเลยถือว่าผมขอนะคนแก่เกรงใจเหลือเกินกับสรรพนามและการกระทำที่อ่อนน้อมถ่อมตนของหมอเจตที่ปฏิบัติกับตัวเขาแน่นอนครับคุณเจตคือคนในครอบครัวแต่ผมขอเรียกคุณเจตแบบนี้นะครับ อ้าวเองสองคนนะยกกระเป๋าไปให้คุณเจตที่ท้ายเกาะซะ ไปครับคุณเจตผมทำความสะอาดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับครับ ขอบคุณมากนะครับคุณลุงพวกเขานั่งรถกอล์ฟไปยังท้ายเกาะหมอเจตอาศัยช่วงเวลานี้สำรวจโดยรอบของเกาะไปโดยปริยายช่างเป็นภาพต่างจากสิ่งที่เขาคิดความเป็นอยู่ของคนที่นี่ไม่ได้ดูยากจนถึงจะไม่มีบ้านหลังใหญ่โตแต่ก็มีบ้านหลังเล็กๆหลายหลังคล้ายบังกะโลแต่ก็ใหญ่กว่าบางก็มีสองชั้นและสะอาดสะอ้านสิ่งแวดล้อมของเกาะนี้น่าอยู่เปรียบได้อย่างกับเกาะสวรรค์เลยนายหัวสิชนดูแลที่นี่เป็นอย่างดีดูได้จากสิ่งที่เห็นที่นี่น่าอยู่มากเลยนะครับคุณลุงดูแลชาวบ้านที่นี่ดีมากเลย เพราะพระองค์เจ้าพลตากรกับหม่อมจันหอมเลยครับที่ทำให้พวกเราอยู่ดีกินดีกันแบบนี้มาหลายชั่วอายุคนเป็นพระกรุณามากครับคุณเจตคุณทวดท่านมีจิตใจเมตตามากครับแต่ถ้าไม่ได้ครอบครัวคุณลุงช่วยดูแลที่นี่และดูแลชาวบ้านทั้งหมดก็คงไม่ออกมาเป็นแบบนี้ขอบคุณมากนะครับคุณลุงหม่อมหลวงเจตพิพัฒน์ช่างเป็นคนดีเสียจริงไม่ทิ้งห่างบรรพบุรุษในหัวสิชนชื่นชมในใจจนล้นออกมาจากทางสายตาและสีหน้าเขาเกิดมาจนอายุเข้าเลขหกน้อยนักที่จะพบเจออินิกมานิสัยดีแบบนี้ส่วนมากจะมีอีโก้ทะนงตนกดขี่ชนชั้นที่ด้อยกว่ากันทั้งนั้นแต่หมอเจตไม่เป็นแบบนั้นเลยสักนิดเดียวถึงแล้วครับของใช้ทุกอย่างผมเตรียมไว้ให้แล้วขาดเหลืออะไรก็บอกผมได้นะครับผมจะหามาให้แล้วผมจะไม่ให้ใครมารบกวนที่ท้ายเกาะเลยโดยเฉพาะโอเมก้าไม่เป็นอะไรครับคุณลุงทำตามปกติได้เลยครับผมไม่อยากให้ทุกคนในเกาะต้องเดือดร้อนเพราะผมคนเดียวอีนิกมาแบบผมไม่ได้รับผลกระทบจากฟีโรโมนของใครครับคุณลุงไม่ต้องเป็นกังวลว่าจบก็ยิ้มอบอุ่นกลับไปให้คุณลุงใจดีตรงหน้าที่ใบหน้าดุขัดกับนิสัยกันไว้ดีกว่าครับคุณเจตเลือดบริสุทธิ์แบบคุณจะมาแปดเปื้อนไม่ได้หรอกครับเลือดผมก็สีแดงเหมือนกับมนุษย์ทุกคนนะครับไม่ได้มีสีน้ำเงินซะหน่อย <laughs> แต่ยังไงก็ขอบคุณคุณลุงมากนะครับครับคุณเจตอันนี้เป็นวิทยุสื่อสารนะครับที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์กับอินเทอร์เน็ตครับมีอะไรก็เรียกผมผ่านที่นี่ได้เลยผมจะสอนวิธีใช้นะครับเมื่อให้อุปกรณ์สื่อสารเรียบร้อยทุกคนก็ออกไปจากบ้านหลังใหญ่แห่งนี้หนุ่มรูปงามจึงได้เดินดูรอบบ้านพร้อมกับจัดข้าวของอันน้อยนิดของตัวเองก่อนจะตรงไปอยู่ที่หน้าห้องสมุดที่ถูกดูแลเป็นอย่างดีและที่นี่แหละจะเป็นที่ที่หมอเจตเข้ามาคลุกตัวอยู่ สองเดือนเนี่ยนะฉันจะอยู่ได้ยังไงโดยที่ไม่ได้ทำงาน คุณย่านะครับคุณย่า ผมจะอยู่ยังไงครับหากไม่ได้เป็นเจ้าของลูกโรงพยาบาลที่อนาคตจะได้เป็นผู้สืบทอดแล้วก็ไม่มีทางแน่ที่จะได้ลางานเยอะขนาดนี้หนุ่มหล่อหยิบหนังสือออกมาอ่านหน้าระเบียงห้องสมุดที่หันหน้าเข้าหาทะเลทิศตะวันตกแล้วบ่นออกมาคนเดียวคนอย่างเขาที่ชอบทำงานและหมั่นศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดจะให้มานั่งอยู่เฉยๆแบบนี้ตั้งสองเดือนเขาได้ทรมานตายแน่จากนั้นเขาจึงได้วางแผนหากิจกรรมมาทำในเกาะอันดับแรกเลยก็คือออกตรวจสุขภาพของชาวบ้านจึงได้ใช้วิทยุสื่อสารไปหาในหัวสิชนขออุปกรณ์จำเป็นที่ต้องใช้อีกด้านหนึ่งในเวลาเดียวกันนัตตี้ที่กำลังปีนต้นมะพร้าวเล่นกับน้องชายอยู่เกิดได้กลิ่นหอมบางอย่างที่ระบุไม่ได้ว่ามาจากไหนและมาจากใครเพราะไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้บนเกาะมาก่อนอลีฟได้กลิ่นอะไรไหมครับอืมไม่ครับผู้ชายตัวเล็กปีนลงมาจากต้นมะพร้าวอย่างว่องไวแล้วอุ้มน้องตัวน้อยที่กำลังโยนลูกมะพร้าวเล่นเข้าเอวก่อนจะเดินไปตามกลิ่นหอมมาจากที่นี่แน่ๆเลยทำไมกลิ่นถึงคุ้นขนาดนี้เหมือนเคยได้กลิ่นที่ไหนนะ แต่ไม่ใช่ที่นี่แน่ๆบนเกาะไม่มีใครกลิ่นหอมแบบนี้มันเป็นกลิ่นหอมที่หอมนุ่มนวลอบอุ่นผ่อนคลายคนเดียวที่นัตตี้นึกได้ว่ามีกลิ่นนี้ก็มีแค่คนเดียวนั่นก็คือหมอเจตสุดหล่อทว่าคุณหมอจะมาโผล่อยู่ที่เกาะของเขาได้อย่างไรไม่มีทางเป็นไปได้เลยนัตตี้ปฏิเสธความคิดในหัวตัวเองพัลวันจมูกเราเพี้ยนไปเหรอวะพี่หมอจะมาอยู่ที่นี่ได้ไงนัตตี้เดินไปเรื่อยๆจนถึงท้ายเกาะซึ่งใกล้บ้านหลังใหญ่ที่เขาไม่เคยเข้ามาเลยสักครั้งเพราะพ่อห้ามเอาไว้เนื่องด้วยผู้เป็นพ่อกลัวว่าจะมาซนทำข้าวของเสียหายอีกทั้งยังไกลจากบ้านโอเมก้าตัวเล็กจึงไม่คิดจะมาแถวนี้เอ๊ะ นั่นบ้านะพี่หมอนี่เมื่อเห็นหนุ่มในฝันอยู่ตรงหน้านัตตี้ก็ไม่สามารถหุบยิ้มและขยับตัวได้เขาไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือเรื่องจริงแต่มันคือเรื่องจริงสงสัยคำที่พ่อพูดมันจะถูกต้องแล้วล่ะนัตตี้คิดนี่มันเป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าเขากับหมอเจตเป็นเนื้อคู่กันแค่คิดก็ฟินเป็นบ้าชายหนุ่มหน้าสวยอยากจะขับเรือไปตัดชุดแต่งงานเสียเดี๋ยวนั้นแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับตอนที่สามสนุกไหมเอ่ยตอนนี้เขากำลังใกล้จะเจอกันแล้วนะคะผมลิขิตสุดๆเลยนะคะยังไงก็มาเอาใจช่วยน้องนัตตี้นะคะว่าจะไปหาพี่หมอเจตหรือเปล่าเขินๆเหมือนกันนะคะก็ขอให้นิยายเรื่องนี้สร้างความสุขให้ทุกคนแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนค่ะ Have a nice day กันทุกคนนะขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกวันแล้วก็มีรอยยิ้มทุกวันแล้วก็ขอให้น้องนัตตี้กับพี่เจตสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้นะคะไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไลค์ด้วยนะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย